สวัสดีครับผม FC ฝั่งไทยฝั่งลาวนะครับผม วันนี้ผมก็จะมาพูดถึงเรื่อง กองหลอนที่ประเทศลาวนะครับผม กองหลอนก็คือตำรวจบ้านนะครับผมอธิบายให้ฟัง คือ มีนักท่องเที่ยวเนาะ ชาวไทยก็ไปเที่ยวที่บ้านเวิร์นนครหลวงเวียงจันทน์และไปนอนอยู่ที่บ้านเนาะ ก็ไปจับเขา อันนี้ไม่ใช่เคสแรกนะครับผมเป็น เคสที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้แต่เยอะเลยล่ะ <coughs> ไปจับเขาทำไมครับผมยังงงนะไปจับแล้วก็ไถเขา คนละ 4-5 พันครับผม7 คนอยู่ที่บ้านเวิร์นเวียงจันทน์นครหลวงเวียงจันทน์ อันนี้ผมอยากจะฝากถึงพวก <coughs> ที่เกี่ยวข้องนะครับผมหรือว่า รัฐบาลลาวนะครับผมให้จัดการหน่อยครับผม คือทำอย่างนี้มันจะเป็นผลกระทบต่อการท่องเที่ยวครับผมเพราะโลกโซเชียลทุกวันนี้คือมันไวมาก คือเป็นอย่างนี้ตลอดนะมีทุก แขวงถ้ากองหลอนเป็นอย่างนี้นะรู้ว่าตำรวจอะไรก็แล้วแต่ที่รีดไถนะชอบรีดไถนี่จะทำให้การท่องเที่ยวนี่ผมบอกเลยว่าแย่ ที่ผมเห็นนี่ตั้งแต่โควิดมานี่นะที่เข้าไปเที่ยวลาวเนี่ยมีแต่พี่น้องชาวไทยทั้งนั้นเขาไป สนับสนุนการท่องเที่ยวเพื่อให้เศรษฐกิจดีขึ้น แทนที่จะบริการเขาดีๆนะ บริการเขาดีๆให้เขาประทับใจให้เขาอะไรยังไง ให้เขาประทับใจให้เขามาเที่ยวอีกนะ อันนี้อะไร เขาไปแล้วนอนบ้านเรือนก็ไม่ได้เขาไม่ได้เอาอาวุธสงครามเขาไปทำสงครามหรือไปปล้นไปอะไรใครเนาะ อันนี้ผมว่าควรแก้ไขอย่างเร่งด่วนครับผมนะ ฝากด้วยนะครับผม อันนี้ไม่ใช่เคสแรกนะมันโอ้เป็นหลายเคสแล้วครับผมเห็นยูทูบเบอร์เอาลงหลายคนแล้วครับผมก็เห็นผมก็เลยมา อยากเอามาแชร์ต่อครับผมคือมัน ไม่ดีต่อภาพลักษณ์ประเทศครับผม นะ ไม่ดีแน่นอนครับผมการท่องเที่ยวนี่เห็นรัฐบาลเนี่ยเชิญท่องเที่ยวนะต่างชาติเข้ามาเที่ยวแต่ เชิญเข้ามาแล้วมาขูดรีดเขาอย่างเงี้ยมันดีหรือท่านว่า มันถูกไหม นะ อันนี้ผมฝากด้วยครับผม โอ้โหมันไม่ใช่เลยครับผม มันบ่แมนเลยครับผมดูสิ แต่กองหลอนในความเอาไป นะ เอาไปทัด ปรับความคิดสมัยนะ ผมว่านะ มันมี ผลกระทบมากนะกับการท่องเที่ยวครับผม โอเคครับผมฝากด้วยครับผม ผมก็อยากจะฝากแค่นี้แหละครับผมคือมันไม่ดีต่อประเทศชาติแน่นอนครับผมเนาะถ้ามีการรีดไถกันอย่างเงี้ยนะไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ และการเอารัดเอาเปรียบ <coughs> อย่างที่เห็นลงข่าวที่หลวงพระบางก็ ขายของแบบยัดเยียดนะการท่องเที่ยวขายข้าวขายอะไรอ่ะ อันนี้ก็ควรแก้ไขครับผม นะ อะไรก็แล้วแต่ที่มันเอารัดเอาเปรียบเนี่ย อยากให้แก้ไข โอเคครับผม คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้แหละครับผม ฝากด้วยครับผม ฝากด้วยครับผม ผู้ใหญ่นะ ฝากถึงผู้ใหญ่นะ ผู้ใหญ่ที่เกี่ยวข้องครับผม โอเคครับผม เจอกันคลิปหน้าครับผม บ๊ายบายครับผม